ไอ้ก็ได้เวลาสองทุ่มสิบห้าถึงเวลาทำการทดสอบเมื่อเกิดขึ้นอีกแล้วจานข่อยมา จานนี้เป็นจานประจำตำแหน่งใส่มันดูหลายจนว่าไล่มันสิ้นเนาะก็ว่าสิเอา ทิมแล้วก็เสียดายมันเนาะก็เลยอนุรักษ์เนาะก็ผลิตมันชุบชีวิตมันขึ้นมาให้ใส่งาน กับของเนาะนี่ก็คือจานประจำตำแหน่ง <laughs> เออก็ จานสิ้นลายอืม <laughs> จานสิ้นลายเนาะ นี่ก็มาฟัดกับลูกแบบว่าก็แต่งให้มีแบบสีสันเนาะอืมสดัดแต่งลูกเดียวเหมือคู่เนาะ เออก็สิลองสั่งคู่ยาฮอดคู่หกขึ้นได้บ้าเนาะโอ้ยคืองามแท้เนาะนี่ทีเดียว <laughs> เฮลโลไต้หวันครับผมเนาะ <laughs> โอ้ก็แรกๆเนี่ยก็ก็ ก็ผู้นี่ก็จะได้กับบ่ท่านได้ขายดอกครับเนาะนี่ก็จานครูผมนี่ก็ครูพลอยไพลินเนาะก็ลองเอาไว้ก็ก็ รีวิวเล่นเออทดสอบเล่นซะก่อนเนาะเออ <laughs> มันเฮ็ดยากอีหลีเนาะ นี่ก็คือว่ามัน หมดประโยชน์แล้วบ่แม่นเนาะข่อยสิใส่มันจนกว่ามัน เกิดมันตายบ่ได้เนาะข่อยซุบชีวิตมันไว้จังซี่ตลอดสองใบนี่เนาะ <laughs> มันยังเป็นจานก็คือ มีพิษสงคือเก่าเนาะจากสิ้นลายแล้วก็ได้เนาะ มันมีพลอยไพลินนั่นเองเข้ามาแทน เอ่อกับเสี้ยนแปดตัวแม่นว่าล่ะ ดอกไม้ไผ่พินเป่าคุยเออ <laughs> ดอกไม้ไผ่กระบี่ไผ่พินหัวล้านกอดเอิกเนาะ เออ กอดเอิกแล้วก็อีหยังก็อีกกอดล่มเป่าคุยค้อนเงินเนาะแปดตัวเนาะนี่ดอกไม้ ไผ่กระบี่ ไผ่พินเนาะ กอดเอิกเนาะ <laughs> เป่ากอดล่มเนาะเป่าคุยเนาะ <laughs> เข้าท่าบ่ดอกไม้เนาะ โอ้เจ้าเจ้ามาบัดนี้ ก็มาลองทดสอบ ก็ ก็เขาเอิ้นหยังกันนี่สายสม <laughs> ก็เขาเอิ้นเอ่อแตนบัดนี้ฮะคือเขาเอิ้นตอนนี่อืมก้นสีแบบว่าออกสีส้มๆจังซี่ <laughs> เป็นตาตอดเจ็บให้เนาะ สดาแต่งลูกเดียวเหมือนคู่นี่แต่งลูกเดียวเนาะอืมนี่สดาแต่งเนาะ ฝัดสดาแต่งลูกเดียวเหมือนคู่เนาะเห็นเนาะผมจะสั่งเอี่ยวถึงหก ก็ให้เห็นสรรพคุณของมันเนาะก็ว่ามัน สั่งได้บ่เนาะนี่ก็คือ แต่ก่อนมันมีลายนั่นน่ะมันเป็นจานสั่งวงเดือนผสมแปดทิศ <laughs> บัดนี้ก็มันมันตายไปก็ก็ก็หลายเดือนเติบนึงอยู่ ก็บัดนี้ก็เลยชุบชีวิตมันขึ้นมาอืมประจำตำแหน่งก็หัวหน้าค่ายเหล็กหัวฐานเหมือนเดิมเนาะก็คือ <laughs> จานศิลาจานพลอยไพลินเนาะ <laughs> ฮะก็ก็มันคือเขาท่าแต่ว่าเนาะขาวสะอาดสะอาดปราศจากสกปรก <laughs> สี่สองยาวเย็นสี่เพราะผมชอบสี่เบิ่งนะมันสีสั่งได้คือจังตอนมันมีไล่บ่ <laughs> เออดินสีได้ดอกเดียว ต้องสองดอกขึ้นนี่ลูกพ่อเออให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งมันว่า สี่สองยาว <laughs> นี่เพิ่งเสด็จน้ำนะหมุนนะเย็นสิเพราะผมชอบสิ นั่นผ่านนะสองครั้งผ่านทันทียืนนะ ยืนสี่แล้วก็นับหนึ่งนะปวดหัวแล้วจะหยุดหมุน <laughs> น้อยสามหมุนหน่อยๆนึงก็จะฟ้าปวดหัวแห้งหลาย <laughs> ยังว่าเฉลยว่า กะขวาไหนนะ ไปบ่ล่ะนับหนึ่งนะ <laughs> แต่ผู้พัดนับเราเป็นหนึ่งแม่เนาะติ้วนั่นเหมือนเมียงนะ ดอกหกนะดอกนี่เป็นสี่นะนับสอง เย้หมุนจังสิข่อยสิเห็นบ่ล่ะกะมองเสี้ยนไพ่กระบี่ข่อยอยู่ทางไหนล่ะนี่ดอกไม้เตะนั่นให้กระบี่เด้อไพ่พินอยู่นี่เตะหัวล้านอยู่นี่เตะว้าย <laughs> ก็เหลือแต่พ้อยทดแทนเสี้ยน แปดตัวโอ้ยคิดยากน้ำผู้ไรจับขวมองเข้าขวอยู่ไสเนาะเนาะคิดยากน้ำเพิ่นหลายเด้ <laughs> ข่อยบ่อยากเสี่ยงดอกแต่ว่ามันก็อายุการใช้งานมันยาวนานมากเกินไปจนว่ามันตายจากข่อยแล้วกับเสี้ยนแปดตัวเหลืออยู่แต่พ้อยไผลิ้นละบัดนี้ <laughs> ยืนสี่เอายืนสี่แล้วนับหนึ่งนับหนึ่งแล้วจะนับสองติ้วสไลด์ลงมา <laughs> สไลด์ลงมาเอาสไลด์ลงมากับสอง สามกับสองหกมันก็สิขึ้นสองแล้วนี่จักละข่อยก็ลองเดาเบิ่งนะหาเทียมมันใส่โค้งได้ นับสอง <laughs> ปาดอนุภาพยังแม่นเป๊ะคือเก่าแม่ปาดไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยเนาะ <laughs> โอ้ยข่อยยอมมันหลายมันคือแม่นเป๊ะคักแต่ว่า <laughs> ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนาะ อึบบัดนี้ก็เฮ็ดหยังละบัดนี้เฮ็ดหยังเนาะสไลด์ออกทางนอกแม่บัดนี้แม่จากมันยืนอยู่ในในจังซี่มันบ่ข่อยสิสไลด์มันออกจากทางนอก นี่เนาะ ดอกนี้สไลด์ขึ้นหน้าเนาะดอกนี้สไลด์ออกข้างติ้ว <laughs> เนาะจัดระเบียบให้เป็น นั่นนั่นงามตาคือจังไฮโล ก็ผู้ดีเนาะนี่ ไฮโลมีเกต <laughs> เอามันสองสองบอกว่าหันมันแม่นอยู่บ่บนสามบ่ดอกนี่สามหรอกเว้ยเนาะสองสองสามเนาะเด้อจะนับสาม แม่งขึ้นให้บ่น้อมก็มือข่อยขึ้นเป็นเย็นๆน้ำสามก้อนอีกแล้ว <laughs> เห็นไหมน้ำสามแม่ปาดคุณภาพยังเต็มจานอีกอยู่ <laughs> บนเต็มจอดิ <laughs> อีหยังมันบ่เสื้อก็ต้องเสื้อหมุนปวดหัวแล้วจะหยุดหมุนยืนสามโชว์สาวจังค่อยนับสี่ <laughs> นี่ละมองมันยางมองค่อยสิขึ้นสี่ได้บ่นี่นะเนาะสี่อยู่ข้างล่างสามบุญน่ะเนาะ ไอ้ยืนเบิ่งสถานการณ์ก่อนยืนซ่องซ้ายซ่องขวาก่อนสี่ค่อยสิขึ้นได้บ่ค่อยสิขึ้นสี่ได้บ่ยืนสาม <laughs> นะเบิ่งเอาจาน สิ้นไล่เนาะส่งชีวิตขึ้นมาใส่งานต่อเสยเนาะ <laughs> ทนท่านทรหดเป็นหนักนะเนาะไม่ได้ใส่ถ่านก็คือจานชนิด นี่ละเนาะนับสี่บัดนี้เนาะยืนสามแล้วนับสี่ โอ้ยข่อยขึ้นสี่ได้บ่เนาะใส่ละสาวดอกไม้อยู่ใส่ละนอนไล่สาวดอกไม้หนีจากจานแล้วสิไปขอสี่น้ำบ่ได้อีกขึ้นให้ได้เด้ออึ๊บ ขึ้นได้ดอกเดียวพี่น้องดอกนี้บ่นับเนาะดอกกลางบ่นับเนาะขอโอกาสครั้งที่สองเนาะ เฮ้ยนี่หยังก็ว่าเรื่องสีเนี่ยข่อยขึ้นมาขึ้นยากแท้เนาะเฮ็ดจังได๋ข่อยสิขึ้นได้ล่ะบัดนี้ <laughs> หมุนปวดหัวแล้วจะหยุดหมุนเนาะ เอ๊ะน้ำยาพื้นมันมีอยู่หลายหม่องอยู่เขาว่าเออจานชนิดนี้เนาะ นี่ข่อยลองนี่เบิ่งเนาะ สมมุติว่านะบ่ต้องสมมุติดอกเอาขึ้นสีให้มันได้รถศีลได้ศีลมันติ <laughs> สามสามหกคอสี่สองดอก โอ้ยก็บ่ได้อีกไหมพี่น้องเนาะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ <laughs> คืนมันอ่อนผมรู้ว่าอาจารย์ฝานี่ก็เอ้ยลูกชุดนี้ก็คือ ก็คืนอ่อนเนาะแม่เหล็กเข้าตานี่ก็คือ ก็ ใช้แบบแป๊ะๆตาตื้นๆเนาะอาศัยแบบว่าก็คือใส่จานคืนแห้งเนาะ ลูกขึ้นอ่อนมันจะค่อยตาตื้นตาลงงานเนาะแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะก็คือสาเหตุที่มันตีพื้นสียากๆแล้วก็มือใหม่หัดฝึกนั่นน่ะก็ต้องใส่ ขึ้นประมาณนี้เนาะเข้าขวางค่อยสิแม่นเนาะเพราะว่ามือบ่ทันเที่ยง เออเวลามือเที่ยงแล้วจังค่อยเพิ่ม เพิ่มตา เอ่อแม่เหล็กเข้าตาน่ะกับ ขวขวเดียวกันนี่แหละแต่ว่าก็คือเอาเพิ่มขึ้นขึ้นอีกนิดนึงเนาะกะว่าก็มันจังค่อยหลอกได้หลายเนาะขึ้นแห้งสะบัดคอได้เต็มที่แล้วมันก็บังคับลูกได้อย่างดีเนาะโอเค นะนับสี่ครั้งที่สาม <laughs> โอ้ยได้บ่เนาะ เขาต้องมีกำลังใจเด้ก็อย่า ก็อย่าดูถูกกับตัวเองเด้เนาะก็ต้องมีกำลังใจว่าหืมบ่ได้กูบ่ยอมต้องคิดจังซั่นเด้นั่นเรียงแถวหน้ากระดาน เนาะ ปล่อยช่องว่างมองช่องลมมันให้ระวังทอกันเนาะบ่ข้างนึงกว้างข้างนึงที่มันสิตาเบี้ยวมันสิขึ้นก็ขึ้นแบบว่าก็บ่บ่สวยหรูเนาะเขาต้อง ใส่สายตาเฮาแบ่งระยะให้มันอย่างสวยหรู เนาะนับสี่ นิ่งซะก่อน นั่นยังบ่ได้อีกเนาะเออ ครั้งที่สามก็ไม่ผ่านครั้งที่สี่มีต่อ จุดใหม่เนาะบัดนี้ซ้ายจุดใหม่หมุน อ่า กึบ เนาะนับสี่บัดนี้ ก็บ่งุ้มมือแม่หงายมือขึ้น อ่า <laughs> ก็บ่ได้อีกเอ้ย ยังวะ เริ่มฉุนแล้วที่นี่เริ่มฉุนแล้วที่นี่เนาะ ยังคือบ่ให้ข่อยขึ้นสีเดี๋ยวนี้ห้วย <laughs> ย่อมข่อยมาก็ฮอกก็บ่ได้ติสีนี่ ข่อยข่อยสุดแล้วนี่ข่อยใส่ให้จานแตกกันนะเฮ้ออึ๊บ <laughs> ยังบ่ได้อีกแม่นะใส่จานแตกยังบ่ได้อีกแม่นะปึ๊บนะมุมหลังนี่นะ ตั้งสาม นะหมุนมันมาไว้ทางหน้าบัดนี้นะ นี่บัดนี้ก็เปลี่ยนการยกไม้บัดนี้นะจากยกแห้งกลายเป็นยก คอยแต่ว่าก็ต้องขึ้นให้เพียงพร้อมกันที่สุดเห็นเนาะครั้ง ที่สี่ ได้เลยนะฝัดแห้งมันเลยพื้นเนาะเออก็ ก็ฝัดแห้งก็บ่เข้าขึ้นให้คือก็ก็บัดนี้ก็เปลี่ยนท่ายกใหม่ไหมเนาะฝัดเบาแต่ขึ้นเที่ยง เนาะขึ้นตรงลงอีกเนาะก็คือ มันก็เลยพื้นได้นะเห็นว่าก็นั่นแหละปัญหามันผมผมรู้มาก่อนแล้วแต่ว่าผมก็ลองทดสอบให้มันเจ้าเบิ่งแต่ละวิธีแต่ละวิธีตีพื้นขึ้นจังไดเนาะ ก็เลยได้แล้วเนาะตั้งครั้งที่ห้าบ่จังค่อยได้บัดนี้ก็สิตีพื้นลงกลับขึ้นสามก็คือเปลี่ยนขึ้นให้มันเนาะ อึบอย่าหายออกเนาะ เออก็ก็อย่ากั้นลมหายใจหายใจให้ว่างเบาเนาะยกขึ้นเบาๆอิบ เนาะก็ขึ้นสามได้แล้วเนาะ <laughs> ก็อยู่อยู่อยู่กับลมหายใจน้ำอยู่เด้เนาะคันการลมหายใจเกินไปก็มือเขาก็ลงไว้เกินไปก็บ่ขึ้นมือได้คือเก่าเนาะเอ้ยใครคือบอกวิธีชัดเจนแต่ว่า <laughs> เนาะนี่ล่ะตีพื้นเห็นว่าตีได้ง่ายได้อบัดนี้คันเฮาได้รู้จักวิธีแล้วเนาะอึบหมุนมา ตีพื้นสามเป็นสี่เนาะการลมหายใจอึบ มันไม่แห้งเกินไปยังได้เยอะคันแห้งก็นี่อีกนิดนี่บ่ได้แน่นอนเนาะเลยพื้นเนาะมันสิเลยพื้น ไปเป็นขัวเนาะ เห็นไหมตีพื้นสามเป็นสี่เป็นสี่เป็นสามเนาะมันก็ ที่แรกมันยังขึ้นตีไปได้ก็เพราะว่าอย่างก็คือ ก็อยากให้พระเจ้ารู้จักซื่อๆว่า แห้งเท่าใดมันก็บ่ขึ้นพื้นคือเก่าคันมือบ่เที่ยงเนาะ <laughs> แต่นี่เบาๆนี่ก็คือขึ้นพื้นได้คันมือเที่ยงลงหม่องเก่าชักลงเร็วๆมันก็ตึ๊บเนาะ ฮอดพื้นไว้โลดเนาะนั่นล่ะก็ทิศทางเดินของเหล็กครับผมเนาะ นับห้าบัดนี้เนาะเดินโดยไม่ต้องเข้าขั้วเนาะ กึ๊บผมจะเอาลูกนาเนาะ ใส่ทายกประคองเพราะว่าขัวมันยังบ่เฉลยเนาะเป็นหยังคือสั่งได้เหมือนทุกนากับบ่รู้นี่นับห้า คอยเอาท่าตีพื้นลงหันแม่ เนาะยกแม่เห็นป่ะเออเอาท่าตีพื้นเนี่ย <laughs> เขาแม่เล็กแถวแรกยึดก้นจานแม่ค่ายกลแม่เนาะว่าเขาแถวสองแถวสามแม่ เนาะเขาแถวเดียว เออทีมลงเนี่ยลูกมันหนักจักกีมันจะว่ามันสิก็สามารถทีมทีมให้ถึงอันพื้นได้ยติบ่มีทางเนาะคันเขาเต็มสามแถวนั้นถึงพื้น ก็สามแน่นอนสี่มันบ่ล่ะนี่ก็ทีมได้แต่ทั้งหน้าแม่กระพริกต่อไปฮอดอันสามบ่ได้เลยแม่ <laughs> แม่นบ่นี่ก็ผมวิจารณ์ได้ชัดเจนเลยเนาะน้ำหกกับข้าวขวแม่ เออกับหกนี่มันอยู่ทั้งห่างนี่ข้าวขวคือเฮ็ดจังได๋สิมันล่มแค่พริกเดียวได้ บ่ให้มันล่มก็จะฮอดสองพริก นั่นก็คือ ขึ้นเร็วลงเร็วแม่สะบัดคอให้เร็วที่สุดนะมันบ่มีโอกาสที่สิพลิกต่อไปอีกแม่ <laughs> ล่มเดียวก็หยุดปักลงทันทีแม่เนาะ นั่นล่ะก็คือวิธีเข้าขวเนาะ น้ำหก ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนาะ สไลด์มาทางพี่หมุนเนาะ <laughs> เนาะเบิ่ง เนาะจัดระเบียบเอานี่ขึ้นมาวัดสายตาไว้มันมันสิกลางที่สุดอยู่หม่องใดเนาะก็แบ่งช่องว่างให้มันกลางที่สุดเนาะสองตัวใดก็ได้บ่สองก็ได้เนาะ นี่ ตั้งต้องหาสองสามก็ได้เนาะสองเอี้ยวก็ได้เนาะดูอึ๊บ นี่ละสะบัดคอพอต้นมือถือขอบฝาเนี่ยก็กระตุกลูกขึ้นทันทีไหมเนาะหกขึ้นทันทีกระตุก ซ่าก็นี่ก็คือขึ้นฮอดสองแน่นอนเนาะจากห้ากลายเป็นสองบ่แม่นหกแน่นอน แล้วเฮ็ดจังไดสิตีพื้นขวได้บัดนี้อันดับแรกยืนพื้นขวยืนขวซะก่อนซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอย่ายืนจุดเก่าที่เฮาฟันขวมันขึ้นขวมันบักขวหกเอี้ยวเนาะหมุนมาล็อกที่สองเฮ็ดให้เห็นเห็นซ่าๆซับลูกซับขาให้เห็นเนาะเห็นแล้วเพิ่นก็ว่าซ้ายขวาทันทีก็เพราะว่าเห็นฮ้อนหมุนจานทักษะเหล็กบ่มีผู้ใดรู้จริงนอกจากคนฝัดเนาะ เออก็นั่นได้แค่กระเดาตอบเอาซื่อๆที่ถึกนั่นก็คือก็บ่รู้จริงก็คือตอบเดาไปมันถึกซื่อๆเนาะผู้รู้จริงก็คือผู้ฝัดผู้กำหนดทิศทางขึ้นของมันก็คือเหล็กก็คือเฮาผู้ออกข้อสอบเห็น <laughs> นี่แม่ก็ยืนหกยืนขวาแม่เนาะกับผู้รู้เพิ่นเพิ่นคันเขาขวาแล้วบ่สุกนี้มันก็ยืนแน่นอนคันเอาไว้มันเก่ายืนมันเก่าน่ะเขาก็ใส่เบ้าตาให้แน่นอนนี่ก็คือพรางตาเนาะเอามาล็อกใหม่แต่สับลูกมาเป็นหม่องหกคือเก่าเนาะอึ๊บ เนาะ แห้งเกินไปเนาะ ขึ้นเที่ยงเที่ยงเนาะหกยืน <laughs> เห็นอึ๊บ นะ ยืนทันทีนะนั่นหลักก็คือยืนขวาตีพื้นขวาได้เฮ็ดจังไดปึ๊บปึ๊บยิบใส่ไปขวาขวาไปใส่หมุนกลับมาหม่องเก่า เออก็คือเปลี่ยนคลื่นให้มัน นะนี่ลูกขึ้นอ่อนเฮาก็อย่าให้มันเต็ม ให้มันคาบแม่เหล็กไว้นิดๆทางหน้าหรือว่าทางหลังก็ได้เนาะก็คือ ให้ทางไหนทางหนึ่งถีบซอยมันเพราะว่าคลื่นมันอ่อนแม่นบ่ล่ะเออ คันไว้เก้าสิบองศานี่กลางจานแม่คักเลยเนี่ยก็คือก็ย่านมัน แรงทรงมาถึงมันก็สิได้แค่หน้าหลังเนาะสิได้แค่ห้าหรือว่าได้แค่สอง นี่ก็คือเฮาเลื่อนขึ้นมานิดนึงให้ถึงแม่เหล็กข้างหน้าเนาะยกตรงๆ อ๋อก็ขึ้นพื้นขวให้ได้ทันที <laughs> ใช่ไหมนะ นี่แหละครับทรัพย์สินทางปัญญารวยใช่ว่าใส่บาแบกหามเนาะ ก็ก็ผมดีใจก็เลยจะ ให้ทักษะความรู้เกี่ยวกับกับ ผู้ที่มีจานวงเดือนผสมแปดทิศนี่คือวงเดือนผสมแปดทิศมันเหมือน ผมขัด กระดาษทรายฟัดทุกเปิดทุกเปิดข้างในจักปี บ่กี่ปีเนาะแต่ลายมันก็ออก เออตัวเสี้ยนนั่นก็ออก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 บัดนี้ก็ก่อนมันสีสิไล่ผมก็ต้อง เจาะไว้ก่อนเนาะก็ก็เลยบัดนี้ก็เหลือลายหน่อยก็คัดออกเลยคัดลายออกเลยเนาะแล้วเอา ตำแหน่งพ้อยก็วางไว้ตำแหน่งโตเซียนคือเก่าเนาะเขาท่าบ่ค่อยคิดใส่เองเนาะค่อยเสียดายเพราะว่าจานยัง แม่เหล็กขาวเนาะ ก็อยู่ในจานมันมันแม่เหล็กดำคือจังรุ่นสมัยก่อน รุ่นเก่า เนาะ นี่คือแม่เหล็กขาว กระบางเบาแค่หนึ่งมินิเนาะแต่ว่าแรงเวียงเนี่ยก็ซ้ำกันกับสองมินิของเหล็กดำสมัยก่อนเนาะนั่นล่ะก็ผมคิดได้จังไดก็ไม่รู้เนาะนั่นก็ขึ้นอยู่กับคิดค้นของผมเองเนาะ เออก็ความบางเบานั่นน่ะแต่ว่าแรงเวียงก็ยังแรง เนาะอันก้อนนี่ก็คือเหล็กดำนี่ก็คือหนาลึดปึ๊ด เนาะก็หกหุนเนาะ หกหุนครึ่ง แล้วความหนานี่ก็คือสองหุนครึ่งเนาะ เออสองมินิ นั่นล่ะก็มันอันนี้หนึ่งมินิบัดเนี่ยก็เท่าตัวหนึ่งของความหนาเนาะเออมันก็เลยเบาว่าบัดเนี่ยจานผมจานเหล็กเบาแค่สามขีดเนาะ <laughs> นี่ก็คือ ก็ ก็โครงสร้างแจกแจงให้เห็นก็วิธีทำลูกเข้าตาลูกก็แจกแจงให้เห็นนั่นแหละก็คือผมบ่แพงทักษะเนาะ ก็คือผมบ่ได้รับมากก็ทำเองกับมือ ก็แก้ไขหรือว่าออกสูตรโครงสร้างของผมเองเนาะก็ผมก็เลยสั่งได้เป๊ะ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  รู้จักแรงเหวี่ยงของเหล็กที่แท้จริงเนาะมันก็เลย ใช้งานได้เหมือนทุกอย่างระวังเหล็กจานห้อนเหล็กฝาหรือว่าโซดาแตง ก็เอาท่าเหล็กไปฝัด เนาะเออ นั่นล่ะก็ ก็เลยเป็นพี่น้องก็ลองเฮ็ดคือผมเบิ่งเนาะเออ ฝัดเอาท่าเหล็กไปฝัดโซดาคันสิเอาก็เคยฝัดแต่ก็เซ็ตเอาเซ็ตเท่าใดแฮงแม่นเท่านั้นก็คือบัดบัดเนี่ยก็มาฝัดโซดาเนี่ยก็ได้ติดเอาคือกัน <laughs> สิสั่งด้วยคอกับของเปล่าๆบ่ได้เลยเนาะเออนั่นก็คือก็ขอชี้แนะเนาะขอวิจารณ์เนาะผิด ผิดตกขออภัยเนาะก็ บ่ว่ากันมองหันเนาะก็ก็วิจารณ์กันบอกวิจารณ์กันได้เนาะกติชมได้เนาะบ่เป็นหยังเนาะ ผ่านครับผม